ยามเช้าค่ะ เบิ่งฮังนกค่ะพี่น้อง จักลาวยังอยู่หรือมันร้างไปแล้วก็บ่รู้นะคะ อันนั้นต้นผักกระโดน อันนี้ต้นลำดวนนะคะพี่น้องนี่ สักน้องชายว่าปลูกใกล้บ้านเกินไป ว่าให้แม่น้อยตัดออก เดี๋ยวแม่น้อยถ่าให้น้องมาบ้านให้ลาวตัดเอง ถ้าเกิดเฮาเอาไปปลูกหม่องอื่นนี่ก็ มันก็บ่ใหญ่ไวปานใดเด้พี่น้อง อันนี้มันอยู่ใกล้คนซื่อๆ มันก็ใหญ่แบบ ใหญ่เร็วอะ ต่อไปสวนหลังบ้านแม่น้อยนี่จะเป็นสวนอาหารนะคะพี่น้อง แวะผ่านไปเส้นทางจะไปช่องเม็กนะคะ แวะกินข้าวได้นะคะ <coughs> แถวนี้เพิ่นก็จะ อันนี้เป็นหลังร้านตัดผ้าแม่น้อยค่ะ แม่น้อยนี่ย้ายร้านตัดผ้าไปอยู่บ้านค่ะ เนี่ย ร้านตัดผ้าเนี่ย เพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นออฟฟิศหรือเฮ็ดเป็นคอฟฟี่ช็อปหรืออิหยังซี้นะคะ เนี่ย แม่น้อยมาอยู่ตรงนี้บัดนี้ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยย้ายมาอยู่บ้านค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่แม่น้อยน่ะ แม่น้อยก็มานั่งทำงานอยู่นี่เนาะ ไปนอนอยู่บ้าน ครึ้มๆ นะคะพี่น้อง เนี่ย เพิ่นก็จะมาเคลียร์แถวนี้ค่ะ มาเคลียร์แถวให้มัน เพราะว่าตอนนี้แม่น้อยนั้นเฮ็ดเป็น น้องชายเฮ็ดเป็นไอ้กั้นให้เป็น เอาใบไม้แห้งลง มันก็จะเป็น มันยุบเบิดล่ะพี่น้องเนี่ย เอาใบไม้แห้งเป็นหลุมปุ๋ยหมักค่ะ ก็สิมาเคลียร์แถวนี้ออกค่ะ มีต้นลำดวนอยู่นี่สองต้นนะคะ ก็พอดีเลย ร้านอาหารสิมักดอกไม้หอมๆ เนาะ จะมีต้นแก้วนะคะ อยู่ในสวนนี่ มีต้นแก้ว ต้นโมก อันนี้ยามแล้งนะคะ กัลปพฤกษ์ สวย แม่น้อยก็สิถ่ายคลิปคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย เพิ่นก็จะมาบริหารแถวนี้ค่ะ แถวเดินเนี่ย ให้มีเป็นซุ้มเป็นซุ้ม เห็นเพิ่นบอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เข้ามา แม่น้อยก็กำลังเคลียร์ร้านตัดผ้าอยู่ เพราะว่าแม่น้อยไปแต่งห้อง ไปแต่งห้องอยู่บ้านค่ะ เจ็บคอก็บ่ทันได้เซาเด้พี่น้อง บักเขียบ ต้นนี้แบบแซ่บ ดอกแก้ว ดอกแก้วนี่หอมหอม เนี่ย แบบเจตนาปลูกไว้ข้างบ้านนี่ เวลาคุณยายนอนห้องนี่ค่ะ ว่าลาวเปิดหน้าต่างออกมาสิได้หอมว่าซั่น แต่ก่อนนี่ บัดนี้คุณยายอายุหลายขึ้น มาก็บ่ค่อยได้เด้พี่น้อง ย่างบ่ค่อยได้ โอ้ย คือมืดแท้ ถ่ายมาหันหน้ามาทางนี้ มันต้องถ่ายมาข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งแจ้ง เป็นคือฝนสิตกนี่ค่ะ เป็นครึ้มๆ ฟ้าหลัวๆ